อืมขุดขุด
เดี๋ยวไป
ว้าวว้าวว้าวดอกสวยเถอะค่ะ ขุดเลยค่ะ เห็ดโอวัลตินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เขาไข่ค่ะโอ้ ปอกหักเปาะเลยพี่น้องสองดอก อันนี้มันดอกตูมค่ะนี่ดอก ดอกตูมนั่นค่ะ สวัสดีครับนี่สารภาพพี่น้องเขาปลาหาซองเห็ดคือเก่าเนาะพี่น้อง คุณ มากับคุณยายค่ะคุณยายกำลังเคลียร์เห็นเข้าเจ้าเคลียร์กัน ก็เลยเคลียร์น้ำผลเคลียร์หาเห็ดไข่ค่ะสารพออยู่ดอกหนึ่งค่ะเมื่อกี้พูนประจัน มากับประจันกับเบ้าต้นเบ้ากวนเนาะค่ะ เห็นยังนั่น
โอ้โหบ่มีกิน
อืม ประจันสวัสดีค่ะเด้อค่ะประจัน
เป็นเฮ็ดหยังผู้ใด
อืม หอมตัวล่ะ เห็ดเขาไข่เมื่อกี้แม่ดมไหม เห็ดหยังใส่
อ่าเป็นบ่มีกิน
ที่ว่าไข่ขาวกับแม่นวะ
บ่หอมบ่หยังเลยเฮ็ดดินบ่เหรอ
อืม บ่แม่นดอกเห็ดดิน กับ มื้อนี้พิกัดเฮาอยู่ไสกับประจัน
บ้านพระเสา
บ้านพระเสา อยู่อำเภอใด
อิหยังอะ <laughs> ลงอำเภอเลยเด้อบ้านนี้
อยู่บ้านพระเสาพี่น้อง จังหวัดอีหยังก่อนนี่
ยโส
จังหวัดยโสธรค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้เฮาอั่นเขามาบ่เคยเขามาจักเที่ยค่ะพี่น้อง มึงสิเขามาครั้งแรก
เอ้าอันนี้ พูด
ไปค่ะไปรอน้ำกันค่ะว่าสิหมานบ่มื้อนี้ ไปค่ะคุณยายเราพอเห็ดค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณยายมาหล่อประผาดไปอีกเดียวพี่น้องโอ้คุณน่ะ
สวัสดี
พอแล้วเด้อดอกแรกแห้งหมานค่ะพี่น้องเห็ดกอแดงดอกใหญ่ๆค่ะ เสียงหนึ่งเปาะมาเลยงามค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้องไปซองน้ำกัน แต่ว่าแถวนี้เพิ่นว่าเห็ดเขาไข่เพิ่นออกเป็นป่าเลยว่าซั่น แต่ว่าคนพี่น้องเพิ่นก็มาหาหลายคือกันค่ะเมื่อกี้ซาเราก็มาก็เห็นนั่นเพิ่นกำลังข้ามถนนกันหลายอยู่ ไปค่ะ ห้าสิเป็นของเฮากับสิพอเองล่ะ เห็ดดอกอื้อค่ะพี่น้อง อ๋อ สองดอกงามๆเลย เห็ดปวกดอกเดียวแม่บ้านน้องนัดบอกว่าเห็ดปวกขี้ม้าพี่น้องปวกดอกเดียวโอ้ยลมบวบนึง โอ้ขายาวดีอยู่ตัว้นี้
โอ
โอ้ดินบักยางลม วันนี้แดดแอมแซมคือสิบ่มีฝนพาคุณยายแลนอีกเนาะ ไปค่ะพี่น้องไป ดอกเดียวหลายๆเดียวกับปุ๊บเป็นหนังหรอว่าขายยากดี เห็ดปวกดอกเดียวค่ะพี่น้อง ดึงได้บ่บ่หู ปึ๊บดึงได้อยู่ค่ะ เป็นอุ้มเป็นเฟื่อย เพิ่มเมื่อกี้มุดออกมาบักยากนึง คุณคุณพี่น้องพ่อเห็ดเขาไข่ไง ว้าวดอกยางไงเลย เก็บเลยค่ะ อืม พุ่นน่ะ ดอกงามค่ะพี่น้อง ตุ่มๆนะพี่น้อง โอ้เห็ดดินพี่น้อง ดอกน้อยๆ คุณยายขอเห็ดอีกดอกนึงค่ะพี่น้อง เห็ดดิน โอ้หมูขอไปจังน้อยกัน จัดเลยค่ะคุณยาย สวยค่ะ ฝกดอกเดียวค่ะพี่น้อง โอ้ขายาวอยู่ตัวนี้ อืม โอ้พี่น้องสลัดคอเห็ดเขาไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดเขาไข่โพนดอกงามๆเลยค่ะเครื่องโพน สวยค่ะพี่น้องนี่ ดอกงามค่ะพี่น้อง ดอกตุ้มดอกนึงค่ะพี่น้อง อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง เห็ดดินดอกนึงค่ะพี่น้อง ขาวดินค่ะพี่น้อง ตุ้มๆดอกนึงค่ะพี่น้อง ขาวดินค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ บวกดอกเดียวค่ะพี่น้อง ดอกมินิค่ะ <laughs> เป็นจันฟองเห็ด ดอกตุ้มๆค่ะพี่น้องเนี่ย งามค่ะ
เดี๋ยวไป
อืมกุดกุด ว้าวว้าวว้าวดอกสวยเถอะค่ะ เก็บเลยค่ะ เห็ดโอวัลตินค่ะพี่น้อง ไม้ป้านี่บ่เห็นบ่ เบิ่งดีๆเด้อพี่น้อง เห็ดปวกมินิข่อย ส่วนเขาเห็นมาแตะไกลเลยพี่น้อง เห็ดกอแดง แดงอีหลี โอ้บานโพดโพ
อือ อือ
ให้ดอกบักอื้อค่ะพี่น้อง ท้องดอกค่ะ คุณยายพอเห็ดดอกงามเหมือนพี่น้อง
เลยเห็ดกอแดงดอกสวยๆ
ปาด ตุมๆโอ้พอตุมๆมันสีไข่อยู่ ดอกสวยมาก
อืม
สวยค่ะ มีดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง สวย คุณยายเก็บด้วย อืมยังปอกมาหนึ่ง
หักพวกมันพี่น้องเนี่ยกินขานะ
อืมยังอยากกินน้ำอยู่ ดอกนึงโอ้ยบานค่ะพี่น้อง อ๋อแต่ก็แข็งอยู่ เสียงดังกรอบเลย ดอกนึงโอ้บ่มันเหยียบหรอบ่ โอ้บ่ท่านเหยียบบ่ท่านเหยียบ
โอ้บักคุกไว้เฮียกะตา
อืม อืมตุ่มๆค่ะพี่น้อง เห็ดดอกบักอื้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเห็ด เห็ดผึ่งเขามันบ่แม่ เก็บเลยค่ะ
นี่ดอกนั่นนั่น
โอ้ยตัวเพิ่นเน่าก็มีตัวน่ะเฉพาะว่าโอ้ยเพิ่นสามสี่ดอกเพิ่น
นี่
เฉพาะจับจับเบิ่งแล้วเป็นเหนียวเหนียวอีเหนียวอีหยังซั่นดอก เพิ่น
ตัดทิ่ม
เพิ่นเฒ่าแล้วสองดอก
มันสิอยู่กัน
อืมแม่น
อากาศบ่เข้า
เออแม่นอยู่ อีกดอกหนึงค่ะเพิ่นยาย
ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่ โอ้ยสี่ห้าดอกพุ่นเพิ่น
เอาคือเป็นจังสัน
พุ่นน่ะ
ดอกเดียวนั่นแหละ
เอาอันนี้ออกบ่แม่นนี่
นี่ขาเพิ่นมาทางนี้
อืมเบิ่งเนี่ย
นั่น
อืม เพิ่นจีมกันอยู่ก็เลยเน่าไปแน่
เอา
พี่น้องเห็ดกอแดงโอ้แดงอีหลี
สองสี่อยู่
อืมแดงจัดเลยสวยค่ะ
ใส่
อืมพี่น้องพี่คุณยายหยุดค่ะ
อืม
เห็ดกอแดงค่ะพี่น้องนี่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
แต่นั่งอยู่นะ
เอามาหัน
ดอกตูมๆค่ะ อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง
อืม
เห็ดกอแดง
แต่ก็บ่ได้ย่างไกลๆค่ะก็อยู่นี่อยู่ นั่นแหละมันกำลังขึ้นแบูบ
ต มๆค่ะพี่น้อง
คืออัน
พี่น้องดอกนึงโอ้ยเพิ่นออกเป็นปลาเลยตัวนี้ นี่กำลังขึ้นโอ้มีอันนึงขึ้นน้ำน่ะ
อืมสอง ออกไปทางไหน
อืมสวยค่ะพี่น้องอืมดอกตูมค่ะพี่ อืม
บ่มีบ่เห็น
เห็ดดินดอกนึงพี่น้อง มาเป็นเห็ดค่ะพี่น้อง
อืมเห็ดแดง
สวยๆโอ้พี่น้องโอ
โอ้ยหลาย้ดอกอยู่เด้อนี่
มันจีกันขึ้นตัวน่ะ ขึ้นใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ปาดขาก้อนโดดหาบ่เห็นขาอยู่ใส่บุ ดอกงามอยู่ ดอกนึงค่ะ เห็ดกอแดงดอกนึงค่ะพี่น้องโอ้ดอกงามค่ะ ดอกเป็นปลาเลยพี่น้อง พี่น้องโอ้ดอกตุ่มๆเก็บเลยค่ะคุณยาย อืมสวย โอ้สองสามเอาดอกนี้กันค่ะคุณยายนี่นี่ดูค่ะดูซุ่ม อืมผลออกเป็นปลาเลยเอา มันดอกคุณยายเข้า มาเจอเป็นป่าเลยเก็บเลยค่ะ อืม คลอนแคลนเด้อ ดอกนึง อืมงาม ดอกตุ้มอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ดอกตุ้มตุ้ม เห็ดถ่าน ตุ่มงามๆ เห็ดดินค่ะพี่น้อง เห็ดดินค่ะพี่น้อง มีแนวกินมันเหลือเห็ดดินค่ะพี่น้อง นี่ดอกตูมนั่น ดอกตูมค่ะพี่น้อง ดอกตูมส่วนค่ะพี่น้องเห็ดดิน
ฮัลโหลตัวนี้
อ้าดอกงามค่ะพี่น้องเห็ดดิน
โอ้มันก็งามปานนั้นล่ะทั้งเขาทั้งหา
อืม ดอกตูมงามๆค่ะพี่น้องโอ
โอ้ย้
ยมีแนวกินหัวเพิ่นกินหัวก่อน
แม่งกินขา อือโอ้ยเสียดายเด้
เพิ่นน่ะขาเคลียร์เลย ดอกนึงค่ะ อืม
นี่ล่ะกระตาเห็ด
อืม โอ้ดอกตูมมันน่ะพี่น้อง
นั่นแหล้วเพิ่นว่าอยู่อันบักต้นมันว่านี่เด้เพิ่นบ่ไปบ่
อืมดอกตูม
คือบ่ทัน
เห็ดดินค่ะพี่น้องโอ้ดอกงามๆค่ะพี่น้อง สวยๆค่ะ
ดอกหนาดี
เห็ดดินค่ะพี่น้อง โอ้พี่น้องพ่อเห็ด คานดอกนึงค่ะ ทานเห็ดขี้เถ้าค่ะพี่น้องก็พิษ เห็ดขี้เถ้าค่ะ โอ้ดอกกับบ่ใหญ่ดอก อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ เห็ดดินค่ะ นี่ดอกตูมเพิ่นห้ามบ่เอาค่ะ เห็ดดินดอกบ่ใหญ่หนึ่งพี่น้อง สวยมากค่ะพี่น้อง
อืมพี่น้อง
ปาด โอ้ยมีหอดอันนั้น มันขี้ไก่เดียนมีอันนั้นกินมันอยู่นะตัดออก
อืม นี่คือ
เออ ตัดออกเลยตัดบนบนนู้นตัดบนบนเออนั่นแหละ อืม
โอเคครับ
ไปโอ้คุณยายพอเห็ดดินกับพี่น้องของสามดอกเรียงกันเลย เก็บเลยค่ะคุณยาย เก็บเลย อ่า เก็บเลยค่ะ เห็ดก้อแดงค่ะพี่น้อง อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเฮาอั่น มาหนังเศร้าเมื่อยกัน เดี๋ยวสิออกจากป่าไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเฮาบัดนี้ ปลาผุด ของสาหร่ายก็ของคุณยาย
เพิ่นหมานเด้อมื้อนี้เพิ่น
ตุนกระตาหมอกกอกเลยมื้อนี้หมานเด้อพี่น้องพุ่น อันนี้ของประจัน ประจันกับหมานคือกันกับพี่น้องพุ่นมันได้ตั้งดอกงามๆได้เฮ็ดละโงกพร้อม แล้วออกไปหาสองเบาข้างนอกจากเพิ่นอยู่ไสบุ ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้สาวรัดกับคุณยายเนาะค่ะมาหมูปลาน้ำกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พุ่นน่ะป้าเพิ่นย่างหนาเลยแต่ว่าก็ดีอยู่บ่ค่อยยุ่งหลายเนาะปลานี่ปลาเฮาบ่ทันเคยมาเนาะ
มันยุ่งหลายสิกินยากันยุ่งเดียว
อยากคุณยายอยากกันยุ่งน้ำคุณยายบ่จัก
บ้านนี้สิมีเฮ็ดละโงกเด้อแถวนี้
<laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเฮาออกข้างนอกกันค่ะ ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาวรัดสิย่างออกจากป่ากับคุณยายค่ะไปหาดัดปลาต้นมะกอนอยู่ข้างนอกนะคะ